รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ เห็นบรรยากาศเขียวๆร่มรื่นร่มรื่นแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเรายังอยู่ที่กรุงเทพมหานครกันนะ แล้วที่นี่ก็คือซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับหนึ่งนั่นเองค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะคะว่าถนนรามคำแหงจะมีบรรยากาศแบบนี้ด้วย ที่นี่คือตำแหลกบ้านนอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกัน ตามมาเลย สวัสดีค่ะพี่ๆ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่คือพี่เปิ้ลนะคะ เจ้าของร้านตำแหลก แล้วก็พี่ตุ้ยเจ้าของบ้านนอกคอกนานั่นเอง
ค่ะ
โอ้โห คราวนี้พอมาเจอพี่ๆสองคนเรียกไม่ถูกเลยค่ะ ว่าจะเรียกที่นี่ว่าเป็นอะไรดีตำแหลกหรือบ้านนอกคอกนาหรือยังไงดีคะ
ตำแหลกบ้านนอกค่ะ
อ๋อเป็นตำแหลกบ้านนอกก็คือเป็นชื่อที่เราเห็นตอนทางเข้าเลย
ค่ะ ค่ะใช่
ใช่ใช่
อ่า
ก็คือ
คือจะบอกว่าพี่ตุ้ยเองเนี่ยนะคะ เราก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เนาะแล้วก็แวะไปเยี่ยมเยียนที่บ้านนอกคอกนาเนี่ยหลายครั้งอยู่
ค่ะ
ส่วนพี่เปิ้ลค่ะ ร้านตำแหลกต้องบอกว่าเป็นร้านที่อยู่คู่ถนนเส้นนี้มานานมาก
นานมาก
แล้วเราก็อยู่แถวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเจอร้านพี่เปิ้ลเนี่ยมาหลายปีมากๆเลยนะคะ
ใช่
เป็นร้านส้มตำที่อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนคะอยากรู้ว่าทั้งสองคนไปเจอกันได้ยังไงคะ
<chuckles>
เจอได้ยังไง
<laughs>
เจอกันที่เจอกันที่
เรื่องยาวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เขาใหญ่
เขาใหญ่
ที่ที่
ค่ะ
อืม
บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่พี่
ที่บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่
อ๋อ
ไปพักที่ของ
ค่ะ ค่ะ พี่เปิ้ล
ก็
น้อง
ไปพัก
คือเหมือนพี่เปิ้ลไปเที่ยว
ใช
นั่นแหละแล้วก็เจอ่พี่
ใช่ใช่
ใช
ตุ้ย
ใช่
อ
ค่ะไป
ใช่
ไปนือนค้างไปพักที่นู่น
ม
แล้วก็เดินเข้าไปหาไปสวัสดีใช่พี่เปิ้ลวีนัสไหมคะ
อื
อ่านั่นแหละ
อ่า
ม
ค่ะ
ก็เลยติดกลับเลย
อ่า
ใช่
ติดจน
แล้วพอดีเลย
นี่
แล้วก็
ไม่รู้ใครติดใครแล้วทีนี้เออ
<chuckles> ค่ะ หลังจากนั้นก็เลยได้คุยกัน
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรที่ชอบเหมือนเหมือนกัน พี่เปิ้ลชอบปลูกผัก
อืม
เราชอบทานอาหารอีสานอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยิ่งเออ ยิ่งก็ยิ่งชอบ
อาเลยมีเรื่องคุยกันยาว
ไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ใช่
เลยอือ
ค่ะ
ใช่ใช่ก็เลย
ฮึ เห็นบอกว่าแล้วพี่เปิ้ลก็คือชอบสไตล์แบบเรื่องของการปลูกผักอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ปลูกเอง
ใช่ใช่ก็ ทำไม่เป็นนะคะแบบนี้เราเป็นคนกรุงเทพไงแล้วก็ไปหลงไหลแล้วก็บอกน้องตุ้ยว่าเนี่ยถ้าเรามีที่ในกรุงเทพเราสามารถยกแบบนี้มาเลยได้ไหมตุ้ยอะไรเงี้ยก็ลองคุยกับน้องตุ้ยบอกมันเป็นไปได้อยู่แล้วพี่ผักก็ปลูกที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
ก็เลยเอ่อหาที่ที่จะเปิดเราก็อยากจะออกจากห้างเรามาได้ที่นี้เนาะก็เลยบอกน้องตุ้ยว่าเนี่ยมีที่ตรงนี้ก็มาดูกันแล้วตุ้ยก็เลยมาดูแล้วก็ชอบไหนๆมาแล้วก็มาทำกาแฟทำเค้กให้คนที่กรุงเทพได้ทานด้วยก็เอาข้าวมันบ้านนอกเข้ามาที่
อืม ค่ะ
ค่ะใช่
กรุงเทพด้วย
อืมแล้วมาเจอที่นี่ได้ยังไงคะเพราะว่าโอ้โฮพื้นที่กว้างมากแล้วข้างหลังก็ติดแบบติดน้ำด้วยอะอืม
ติดน้ำใช่ใช่ก็จริงๆแล้วพื้นตรงนี้ทำร้านมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วตำแหลกสาขาแรกก็คืออยู่เส้นนี้แล้วบ้านพี่ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เจ้าของที่มีเมตตาให้ให้เราได้เข้ามาทำตรงนี้อะไรเงี้ยเป็นที่
อา ค่ะ อืม
โดนทิ้งเนาะ
ใช่ค่ะเป็นที่
ทิ้งไปแล้วโดนทิ้ง
แบบเป็น
ค่ะ
มีแต่เป็นป่า
ป่าเลยค่ะ
อ๋อตอนแรกมาเป็นป่าเลย
ใช่ ใช่เข้ามายังไม่ได้ตุ้ยต้องซื้อรองเท้าให้คนละคู่ใส่
โอ้โฮไม่น่าเชื่อ
ใส่รองเท้าบูทแบบสูงเพราะว่า
บูทเข้ามา
แต่เห็นบอกว่าที่นี่คือตั้งแต่แรกเขาจะมีด้านหลังที่เราเห็นเป็นบ้านทรงไทย
ใช่มีเรือนไทยเรือนไทย
ใช่ใช่ตรงนี้เป็นบ้านทรงไทย
ค่ะแต่เป็นเรือนไทยเก่าๆนะคะ
อืม อ่าไม่ใช่หน้าตาแบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้อันนี้คือพี่เปิ้ล
ใช่
renovate ใหม่หมดเลยทำ
ทำใหม่หมด
ตั้งแต่พอเดินเข้ามาจะเห็นว่ามีมุมต่างๆเยอะมากเลยตอนนี้เราจัดสรรพื้นที่ของเราเป็นโซนไหนยังไงบ้างอะคะ
ก็แบ่งโซนนะคะก็คือเราเราต้องการให้ระหว่างคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยมี
ค่ะ
center ก็คือเป็นแปลงผักล้อมรอบด้วยคลองซึ่งตัวนี้เป็นเป็นการขุดมาใหม่แล้วก็ด้านหลังเรือนไทยเป็นส่วนรับประทานอาหารด้วยเราก็จะเป็นแปลงผักสวนครัวนะคะที่เอามาปรุงอาหารลูกค้าทานอาหารเราก็จะเห็นอาหารที่แบบมองไปอ้าวตอนนี้มันมาอยู่บนจานอาหารแล้ว
ค่ะ
ใช่
อ
มาอยู่บนโต๊ะอาหารแล้
ใช่
ืมอือฮึ
วค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงกลางก็จะเป็นพวกผักที่ปลูกได้ในแดดจัดๆรวมถึงดอกไม้ทานได้ค่ะเพราะว่าเราต้องเอาดอกไม้ทานได้มาจัดอาหารด้วยค่ะฝั่งโซนคาเฟ่ก็เนื่องจากมันมีเรือนไทยเก่าอยู่แล้วฉะนั้นมันก็เลยต้องไปสร้างคาเฟ่ซึ่งเป็นอาคารใหม่อ่ะก็เลยจะต้องไปอยู่ตรงโซนตรงโน้น
ค่ะ อื ม ค่ะ อือฮึ อื
ค่ะ
มค่ะแล้วก็มาถึงก็จะได้ชิมเมนูอร่อยๆเยอะด้วยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าที่
ใช่ค่ะเยอะมาก
ใช่
นี่ก็คือมีทั้งโซนที่เป็นคาเฟข้าวมันบ้านนอกของพี่
<laughs> ค่ะ
เปิดแต่เช้านะคะ
ตุ้ย อา
ใช่ค่ะบริการอาหารเช้
แปดโมงเช้าเลย
แปดโมงเช้าก็มาได้เลยแล้วก็โซนร้านตำแหลกของพี่เปิ้ลตรงนี้ถ้าอย่างงั้นถ้าเกิดเราจะไปเดินชมเนี่ยเราไปโซนไหนยังไงก่อนดีคะ
าค่ะ ค่ะ เอ่อเดี๋ยวเราไปโซนอาหารก่อนดีกว่าค่ะเราค่อยไปปิดท้ายด้วยคาเฟ่
โอเค ได้เลยค่ะตามมาค่ะไปค่ะ
ค่ะ
แล้วคือที่เห็นอันนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่บอกเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นพืชพืชผักสวนครัวที่เราปลูกแล้วก็มาใส่จานไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยก็ปลูกแบบธรรมชาติเลย
อืม อา
The Destination.
สวัสดีค่ะ เอ นะคะ จากรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้นะคะเอก็ขอมาเป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆค่ะ ส่งให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ค่ะ เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งค่ะ ที่ยากลำบากมากสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ยังไงก็ขอให้ได้รับการช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนโดยไวค่ะ แล้วก็ขอให้น้ำลดลงไวๆนะคะ ขอให้ทุกคนอดทนไว้ค่ะ แล้วเราจะผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปด้วยกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
The Destination.
นี่เราก็เข้ามาอยู่ภายในโซนร้านตำแหลกของพี่เปิ้ลแล้วนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นโซนร้านอาหาร
โหคือข้างในสวยมากแต่ว่าตอนแรกที่พี่เปิ้ลมามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอย่างนี้คือทางด้านเนี้ยค่ะจะเป็นต้นไม้ล้มทับกลางบ้าน
ค่ะ โห
แล้วก็น้ำท่วมหมดเลยพื้นคือพังเกือบหมดอะค่ะแล้วก็เราจะใช้โครงเหล็กทั้งหมดหล่อทั้งหมดเนี่ยค่ะมันพัง
ค่ะ ปรับปรุงไปไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ปรับปรุงเยอะใช่ก็ข้างบนทำเป็นห้อง วี ไอ พี ใช่ไหมคะรับแค่สิบห้าที่บางทีเขาบอกอยากได้มากกว่านั้นบอก
ค่ะ เอ
ก็ต้องมาชี้ให้เขาดูถ้ามากกว่านั้นกลัวบ้านพัง
ค่ะอืมเดี๋ยวแบบจะรองรับน้ำหนักไม่ไหวเนาะ
ใช่ใช่ก็จะมีโซนเป็นห้องแอร์แยกออกมาเป็นโซนอย่างเงี้ยค่ะลองดู
อืม อา นี่มีโซนห้องแอร์อยู่ทางด้านนี
ใช่แล้วก็มีด้านนี้
้ มีฝั่งนี้ด้วยอืม
ค่ะแล้วก็เป็นด้านหลังจะเป็นโต๊ะ
ค่ะ
บรรยากาศแบบ
อันนี้ก็จะเป็น outdoor
ชิลๆใช่ outdoor ติดน้ำ
ว้าว
มีจามจุรีอีกต้นที่เป็นนางเอกอีกต้นห้นึ่ง
โอ โหต้นใหญ่มาก
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคือที่เห็นอันนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่บอกเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นพืชพืชผักสวนครัวที่เราปลูกแล้วก็มาใส่จานผักโสมอันนี้กระแยงใส่แกงหน่อไม้ทานดิบไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยก็ปลูกแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำเป็นซุ้ม
อืม อา อา ค่ะ อืมต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มีมุมนั่งใต้ต้นไม้ด้วย
ใหญ่ค่ะ ใช่ ใช่ด้านบนก็จะมีระเบียงแล้วจะมีโซนนั่งอีกโซนหนึ่ง
อ้อ ค่ะ
ขอนั่งข้างบนเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ โอ้โฮแล้วตรงนี้ล่ะคะมีสินค้าเยอะเลย
สินค้าก็อย่างเงี้ยน้ำปลาร้าทำเองต้มเอง
อื
<laughs> ต้มเองจริงๆ
ม โอ้โฮ
ใช่น้ำพริกตาแดงก็ทำเองเดี๋ยว
เป็นแบรนด์ตำแหลกเลยอะ
ใช่น้ำพริกตาแดงนี่ทำมานานแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำเป็นข้าวผัดน้ำพริกตาแดง
ค่ะ อาอืม
อย่างหน่อไม้อย่างเงี้ยมีที่ที่ปากช่องก็ทำเองหน่อไม้อันเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยอ่อนทำเองแล้วก็ไม่ได้ใส่สารอะไรแค่ใส่เกลือ
อืม โอ้โฮ ค่ะ
อันเนี้ยทำเองแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของเพื่อนๆมาฝากอย่างเงี้ยค่ะเป็นของที่เราทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยเราอยากมา
อืม อืม
มาขายแล้วก็มาวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาแต่ว่าวันนี้นะเรามาถึงที่นี่ทั้งทีเราจะไม่ชิมเมนูอาหารก็ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าร้านนี้คือเรื่องของรสชาติอาหารนี่เด็ดมาก
ได้ ได้ ได้เดี๋ยวพี่จะเตรียมรอนะคะ
ๆอาได้เลยค่ะพี่เปิ้ลงั้นระหว่างพี่เปิ้ลเตรียมเดี๋ยวแพรวขออนุญาตไปคุยกับพี่ตุ้ยต่อแล้วกันนะคะเดี๋ยวกลับมานะ
ได้ค่ะยินดีค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ เห็นพี่ตุ้ยอยู่ข้างในพอดีเลยค่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่ตุ้ยเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
อาโอ้โฮ
อ่า
เมื่อกี้แวะไปดูตำแหลกของพี่เปิ้ลมาแล้วค่ะพี่ตุ้ยขา
ค่ะเป็นไงบ้างคะโซนร้านอาหาร
อื้อฮือดูแล้วแบบแอบเห็นโต๊ะข้างในที่เขาสั่งมาแล้วอะค่ะน่ากินทุกเมนูเลยแล้วก็มีหลายโซนด้วยนะคะให้เลือกนั่งได้แต่พอเข้ามาที่นี่ข้ามันบ้านนอกคิดถึงบ้านนอกคอกนาเลยค่ะมีกลิ่นอายมีบรรยากาศเนาะโอ้โฮก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะอื
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ใช่ ยกมาแล้วค่ะ ใช่ค่ะก็ยังคงความอบอุ่นความเป็นอ่าอาจจะเป็นบ้านนอกในแบบในเมืองนิดนึงค่ะแต่ยังคงแบบงานไม้ค่ะ
ม อื มค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ้ยพาดูดีกว่าค่ะว่ามีมุมนั่งเล่นตรงไหนยังไงบ้าง
ได้เดี๋ยวไปดูมุมแต่ละมุมกันค่ะ
อาได้เลยไปค่ะ
นี่ก็จะเป็นมุมเล็กๆเนี่ยก็จะก็ยังมีอะไรมาแอบมาโปรโมท
ค่ะอา อา
<chuckles> แอบมานั่งห้องน้ำนิดนึงแพรวค่ะแล้วก็ได้นั่งทานกาแฟอะไรตรงมุมนี้เราจะเห็นว่าพวกเก้าอี้ก็ยังถ้าไปบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ก็จะยังเป็น
ค่ะ อืม
งานเดิมสไตล์เดิมค่ะก็ยังเป็นงานหวายค่ะในส่วนของคาเฟ่ก็จะเน้นพวกเมนูอาหารเช้าเมนูพวก
เป็นสไตล์เดียวกันอยู่ อือฮึ ค่ะ
ผักที่นี่จะทำพวกขนมปังเองก็คือพวกโชกุปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นอาหารเช้า
อืม โชกุปังนี่ก็คืออันนี้นั่นเองใช่ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะโชกุปังก็คือขนมปังค่ะเพียงแต่ว่าแป้งที่เราใช้ทำเราใช้เป็นแป้งที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นพอเรามาต่อยอดทำเป็นพวกแซนด์วิชหรือมาปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะนุ่มค่ะนุ่มหนึบ
อืม อ อื
ค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ
ม ค่ะ โอ้โฮ น่ากินมาก
ใช่
ๆ อะ
เมื่อก่อนน้องแพรวไปบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่แรกๆเราจะเห็นว่าสินค้ามันจะเป็นแค่พนักงานเราใช่ไหมคะเอาโคมไฟมาทำเหมือน
ค่ะ
handmade เอาไปตกแต่งบ้านพักทำกันเองก็ต่อยอดไปให้วิสาหกิจชุมชนจังหวัดอื่นๆด้วยดีลกับวิสาหกิจชุมชนได้เราก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างมาจากแหล่งโดยตรงพอมาขายอะราคาเราก็จะไม่ขายสูง
อืม อืมอือฮึ อืม
พอเราขายราคาไม่สูงสินค้าก็จะถูกขายออกไปเร็วเราก็จะมีงานไม้จากเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา
อันนี้ก็น้องแมวค่ะน้องแมว
อา โอ้โฮ อันนี้เป็น เป็นจาน เป็นถ้วย
ค่ะเป็นไม้มะม่วงค่ะตัวนี้เป็นไม้มะม่วง
โอ้น่ารักจัง อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็มากลึงขัดอย่างดีเลยค่ะตอนนี้สำหรับใส่อาหารโดยเฉพาะเพราะว่างานอาหารเขาจะไม่เคลือบอะไรมาเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมามันมาสัมผัสกับการทานอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม เอ๊ะ พี่ตุ้ยขา พอสังเกตเห็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ เก้าอี้บางตัวที่อยู่ในร้านน่ะค่ะ มันมีป้ายราคาติดด้วย อันนี้คือขายหรือว่านั่งได้ หรือยังไงคะ?
คือทั้งนั่งได้แล้วก็ขายด้วย
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
คือเหมือนแบบถ้านั่งไปแล้วชอบติดใจ
ชอบ ค่ะก็จะติดต่อได้บางรุ่นก็จะมีสต็อกไว้ด้านหลังอ่าบางรุ่นก็จะเราก็จะสั่งไปที่วิสาหกิจชุมชนที่สานให้เราค่ะก็จะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันเนี่ยอย่างโคมไฟอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะชอบก็จะเดินเนี่ยก็จะติดราคาไว้ใช่ใช่ค่ะ
ติดต่อได้ อืม อา เห็นมีป้ายอยู่เหมือนกันค่ะ โอ้โฮ น่ารักจัง
พยายามติดให้แล้วก็เดินไปถามที่เคาน์เตอร์ว่าตัวนี้อ่ามีของไหมถ้ามีเขาก็จะออกมาเลยบ้านแมวเมื่อมีน้องแมวเราก็จะมีพวกบ้านแมวค่ะอันนี้เป็นบ้านแมว่
อืม ค่ะ อ้อ นี เป็นบ้านแมว แต่ว่าแบบเป็นงาน
ค่ะ
เป็นงานแบบว่าจักสานของไทยนะคะ
งานหวายค่ะหวาย ค่ะ
น่ารักมากเลยอะ
อันนี้หมอนกระจูดค่ะอันนี้หมอน
เออ นั่นน่ะสิคะ หมอนก็มาทุกคน นิ่มมาก
ค่ะ
อืม
พัดลมก็เป็นงานหวายค่ะพัดลมเนี้ยเป็นของเป็นของแบรนด์นี้ค่ะแล้วเราให้เขาทำเป็นงานหวาย
อ๋อ
ค่ะพัดลมก็จำหน่ายค่ะงานตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจนิดนึง
โอ้โฮ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยไปบ้านนอกคอกนานะคะ แล้วก็ติดใจอยากที่จะไปแบบนั้น แต่ว่า อืม ไม่อยากเดินทางไกลมากนัก ก็แวะมาที่นี่ได้ และที่สำคัญเชื่อเลยว่าหลาย ๆ คนที่ไปก็ติดใจเมนูต่าง ๆ ของที่นั่นด้วย ซึ่งที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้มาก็ต้องลองชิมค่ะพี่ตุ้ยขาอืม
ได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวไปทานด้วยกันที่ในส่วนของร้านอาหารเนาะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกับเมนูของพี่เปิ้ลที่นู่นเลย
ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ดีกว่า
อันนี้ อันนี้ส้มตำกุ้งเผาค่ะมีปลาหมึกแล้วก็ต้องมีกุ้งเผาด้วยเป็นส้มตำเป็นตำไทยเนี่ยค่ะแต่ว่าใส่พริกขี้หนูพริกขี้หนูสวน
อืม อา ค่ะ อืม
The Destination.
สวัสดีแฟนๆรายการ The Destination ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรื่องของปัญหาน้ำท่วม ถือว่าวิกฤตและเป็นปัญหาใหญ่มากๆค่ะ โดยเฉพาะใครหลายคนที่อาจจะอยู่ทางภาคเหนือ ภาคกลางนะคะ ในหลาย ๆ จังหวัดก็โดนน้ำท่วมกันไปเรียบร้อยแล้ว ยังไงทรายและรายการ The Destination ค่ะ ขอเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวสาร เตรียมพร้อมรับมือเอาไว้กับสถานการณ์นี้ด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ
The Destination.
โอ้โห ตอนนี้เมนูอาหารก็มาพร้อมแล้วนะคะ น่ากินทุกเมนูเลยอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าคือเป็นเมนูอะไรยังไงบ้าง
เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลแนะนำ
ได้ค่ะ เริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลยก็ได้ค่ะพี่เปิ้ล
ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอีสานนะคะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงนะคะ เมี่ยงสองใจ
ค่ะ
ก็คือจริงๆเราจะทำเมี่ยงหมูสามชั้นกับเมี่ยงปลาทูแต่ลูกค้าน่ะ
อา ค่ะ
ชื่อนี้มาจากลูกค้าเพราะลูกค้าสองจิตสองใจ
อาเลือกไม่ถูก
ว่าเอ๊ะอยากกินเมี่ยงปลาทูอยากกินเมี่ยงหมูสามชั้นก็เลยทำเป็นเมี่ยงสองใจ
อืม อา
ก็มีทั้งเนี่ยค่ะมีทั้งขนมจีน
นี่
มีทั้งเส้นหมี่ปลาทูหมูสามชั้นแต่น้ำจิ้มมันใช้น้ำจิ้มตัวเดียวกันใช่
ค่ะ แล้วก็ผักด้วย อืม
ผักก็ของเราที่ปลูกเอง
ค่ะ ก็คือที่เห็นข้างหน้าเมื่อกี้เลยที่เราไปมาโอ้โฮนี่ได้มาทำเมนูให้เราได้กินจริงๆด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือแจ่วบองค่ะคือปลาสลิดชุดแจ่วบอง
อ๋อ
อันนี้ลูกชายชอบ
ค่ะ อื
<laughs> แจ่วบองเราทำเองค่ะ
ม
ก็เป็นชุดเหมือนแบบคนชอบทานผัก
ค่ะ
แล้วก็ได้ทานปลา แล้วก็มีแจ่วบองด้วย
นี่ ต่อด้วยนี่เลยค่ะ
อาหารอีสานแต่มีอาหารทะเลด้วยปลาหมึกแดดเดียวค่ะ
ค่ะ อ้อ
เราจะมีทานทั้งปีแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยจะมีไข่ไข่ทุกตัวเลยค่ะ
ค่ะ อืมโอ้โฮด้านนี้บ้างดีกว่า
ไข่ปลาหมึกทุกตัวใช่ใช่ อันนี้เรามีน้ำพริกตาแดงเป็นสินค้าของตัวเองแจ่วบองน้ำพริกตาแดงน้ำปลาร้าเราก็เลยทำข้าวผัดแจ่วบองค่ะเป็นอาหารจานเดียว
ค่ะ อ๋อ นี่ ค่ะ อันนี้คืออะไรคะพี่เปิ้ล
ค่ะ อันนี้เป็นปลาค่ะปลาทอดทานกับน้ำพริกอะค่ะแล้วก็ไข่เค็มทานกับน้ำพริกตาแดงจะเข้ากันมากๆค่ะ
อ๋อ อืม เห็นบอกน้ำพริกที่นี่คือรสชาติแบบจัดจ้านด้วยใช่ไหมคะนี่
ใช่ ค่ะจัดค่ะ
อืม ต่อเลยค่ะอันนี้ดีกว่า
อันนี้ อันนี้ส้มตำกุ้งเผาค่ะมีปลาหมึกแล้วก็ต้องมีกุ้งเผาด้วยเป็นส้มตำเป็นตำไทยเนี่ยค่ะแต่ว่าใส่พริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนเรามีกุ้งเผาขายด้วยไงคะก็เลยทำเมนูกุ้งเผาให้ให้เอ่อใส่จานส้มตำค่ะ
อืม อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ เวลาเราตกแต่งจานน่ะค่ะเราก็จะมีการนำเอาผักอะมาตกแต่งด้วยในแต่ละจานเนาะ
ใช่ ผักดอกไม้น้องตุ้ยเขาเป็นคนจัดสรรทั้งหมดทั้งมวลน้องจะเก่งแล้วก็มาแนะนำพี่เปิ้ลว่าพี่อาหารพี่อร่อยแล้วนะเดี๋ยวต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้เขาจะจัดืการ
อืม ค่ะ อ มแล้วผักที่นี่ก็คือเราก็ปลูกเองดูแลเองด้วยใช่เปล่าคะ
ปลูกเองดูแลเองโดยน้องตุ้ยค่ะ
จากที่แพ
นี่
<laughs> ผักสลัดผัก
รวเห็นด้านหลังนะคะ
ค่ะ
ใช่
ก็คือให้ลูกค้าแบบนั่งทานไปด้วย แล้วก็ลูกค้าก็จะได้รู้สึกแบบเออมั่นใจในการทานผักว่าผักเนี่ยปลูกเองนะ ปลูกแบบปลอดสารไม่มีสารเคมี ซึ่งปลูกให้เห็นเลย เด็กก็จะเดินมาตัดผักใส่
ใช่
อืม
กระจาดมาเสิร์ฟหรือว่าลูกค้าขอเพิ่มอ่า
ใช่ ลูกค้าขอ
ค่ะ
ขอเพิ่มขอกลับบ้าน
มี มีขอไปปลูกที่บ้านอีกค่ะ พี่เปิ้ลเขาก็จะ
<laughs> แนะนำ
ให้น้องๆเพาะพวกผักอะค่ะใส่กระถางไว้
ตัด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าอยากเอาไปปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะให้ลูกค้าได้ใกล้ชิดกับ
ค่ะ
พืชผักสวนครัว
อืม
ที่ปลูกแล้วสามารถเอามาอยู่บนโต๊ะอาหารได้จริงด้วย
ค่ะ อะ ต่อไปดีกว่าค่ะ เมนูทางด้านนี้ก็น่ากินไม่แพ้กันเลย
ทางฝั่งคาเฟ่ก็จะเป็นพวกอาหารเบาๆ อย่างเช่นสลัดคีนัวนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมก็คือเราก็ยังเป็นคอนเซปต์ที่จะใช้พวกดอกไม้ทานได้
อืม
ผักที่เราปลูกเอง
ค่ะ
ผักสลัดนะคะ ที่เราปลูกภายในพื้นที่ก็มาเป็นพวกเมนูสลัดค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ช่วงนี้ฤดูร้อนก็เราก็เลยมีพวก เมนูของหวานก็เป็นพวกแตงโมปลาแห้งค่ะ
ดับร้อนอืม
ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งปลาแห้งก็คือจะทำเอง
อา
ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกพวกเครื่องดื่มค่ะ
นี่ค่ะ
เครื่องดื่มก็ยังคงเป็นคอนเซปต์ของบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ ก็คือเป็นพวกอัญชัน ซึ่งอัญชันน่ะเราก็ยังปลูกในพื้นที่ตำแหลกบ้านนอกเหมือนเดิม แล้วเราก็เอาดอกมาตากแห้ง
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาดอกมาต้ม แล้วก็ต่อยอดไปเป็นพวกอัญชันมะนาวโซดาอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่จะเน้นยังคงเน้นเอาพืชผัก
อือฮึ
ดอกไม้ทานได้ที่เราปลูกอ่ะ
อื
มาทำเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเหมือนเดิมค่ะ
ม
แล้วก็อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้
ก็เอามะพร้าวสดๆเนี่ยแหละค่ะ มาทำเลยก็คือเอาน้ำมะพร้าวไม่ผสมไซรัปอะไรเลย
ค่ะ อา
ค่ะ ใส่ลงไปเนื้อมะพร้าวแล้วก็ top ด้วยกาแฟ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
อีกอันหนึ่งอะคะอันนี้
อันนั้นเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ ก็คือหนักๆกันมาแล้วกับกาแฟอะไรแล้วก็เลยบางคนก็ชอบทานอะไรเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มีผลไม้เราก็เลยมีเป็นพวกสมูทตี้ก็เป็นเอาเป็นโยเกิร์ตมาปั่นกับสตรอเบอรี่ค่ะทาน
อืมเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ พออดใจไม่ไหวแล้วค่ะ ขออนุญาตไปชิมก่อนนะคะ คือแต่ละเมนูน่ากินมากๆจริงๆ
ได้
รับรองเลยว่าจะชิมให้หมดอย่างแน่นอนเลยค่ะพี่ๆคะ
ยินดีค่ะ
โอเคค่ะ ไปชิมกันดีกว่า ได้เวลาที่เราจะมาชิมกันแล้วค่ะ นี่เลยดีกว่า ข้าวผัดน้ำพริกตาแดง อ่า นี่ ตัวข้าวคือสีแบบว่า น่ากินมากๆ แล้วก็มีเครื่องเคียงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่า ซีซาร์มากเลย จัดจ้านสุดๆไปเลยทีเดียว อืม มีทั้งความเผ็ดของน้ำพริก ความกรอบของปลา แล้วก็เค็มๆนิดๆจากไข่แดงนะคะ คือต้องกินพร้อมกันจริงๆนะ อร่อยมากค่ะ เข้ากันได้ดีมากเลย แต่เผ็ดได้ใจเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาชิมนี่กันบ้างดีกว่า เรามาที่ตำแหลกทั้งทีนะคะ เมนูที่พลาดไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นนี่เลยค่ะ ส้มตำ อืม อืม มะละกอเขากรอบมากค่ะ แล้วคือมีความหอมอะ เครื่องปรุงต่างๆที่เขาใส่ไปอะ ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะ แล้วก็คือวัตถุดิบทุกอย่างคือสดใหม่กรอบ แล้วก็รสชาติดีค่ะ เราต้องลองชิมกับนี่ด้วยค่ะ กุ้ง เป็นส้มตำสไตล์ฟิวชั่นนะ ที่มีกุ้งเผาด้วย ใครชอบกินตำไทย ตำไทยที่นี่คือรสชาติดีมากจริง อืม มันจะมีความแบบมันๆนัวๆของมันกุ้งอะค่ะ เฮ้ยตำไทยกินกับกุ้งเผาแบบเนี้ยดีมากนะทุกคน ไปเราไปต่อกันที่ต้องชิมผักกันสักหน่อยแล้วเมนูนี้เนี่ยเราก็ต้องมีนี่ด้วย หมี่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากกินเป็นปลาทูก็ได้ หรือจะเป็นหมูสามชั้นก็ได้ อืมผักก็สด คือพอมันกินรวมกันในหนึ่งคำอะค่ะ รสชาติดีมากเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดคืออร่อยมาก เราต้องตักปลาก่อนเนาะ นี่ได้มาแล้ว ซึ่งเมนูนี้เหมาะมากๆเลยกับคนที่ ชอบกินผักนะคะขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะเพราะว่าเราล้างมือกันมาแล้ว แล้วก็มีน้ำพริกด้วยน้ำพริกที่นี่เขาก็ทำเองด้วยนะ อืมอร่อยจังต้องมีข้าวเหนียวด้วยนะคะถ้าเกิดจะกินเมนูนี้เพราะมันเหมาะมากกับน้ำพริกนี้ค่ะ อืมเดี๋ยวขอชิมปลาหมึกอันนี้บ้าง อ่าเห็นบอกว่าข้างในเนี่ยมีไข่ทุกตัวเลยหูนี่หั่นไปเจอแล้ว อืม รสชาติคือกลมกล่อมแล้วไม่ต้องจิ้มอะไรเลย อันนี้ก็อร่อย คราวนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาชิมเมนูทางฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า เริ่มจาก นี่ อ่า อืม เมนูนี้สดชื่นมากเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปชิมแบบ เป็นเมนูที่ใครอยากจะมาลองชิมเมนูเบาๆ ก็มีเหมือนกัน นี่เลย นี่นะคะมีน้ำสลัดให้เลือกตั้งสองอย่างเนี่ยดูสิในเมนูคือแบบมีทั้งดอกไม้ทั้งผักสดๆเลยด้วยอ่า นี่ เดี๋ยวขอลองน้ำสลัดอันนี้ก่อนนะ นี่นะคะ อืม ว้าวคราวนี้เรามาชิมสลัดของที่นี่กันบ้าง อืม อืม น้ำสลัดอันนี้อร่อยอ่ะเป็น feel แบบน้ำสลัดงาค่ะ น้ำสลัดงาญี่ปุ่น คือจริงๆอ่ะการกินสลัดอ่ะถ้าได้ผักสดๆนะมันทำให้สลัดอร่อยไปเลย อืม มาที่เมนูเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่านะคะโอ้โหน่ากินทุกเมนูเลยอันนี้เป็นอัญชันนะ น่าจะต้องคนก่อนเพราะว่าเขามีแบบ layer ของเขาด้วยเป็นกาแฟอัญชัน โอ้พอคนเสร็จอยากให้ดูค่ะคือสีสวยมากเลยอ่ะ เป็นแบบนี้เลยว้าวมาก ขอชิมละ อืม จะได้รสชาติกาแฟที่ไม่ได้เข้มมาก มีความนมๆหน่อยนะแล้วก็หอมมากเลยค่ะ คือใครที่แบบไม่ได้เป็นคนที่กินกาแฟจ๋านะ มากินเมนูนี้ติดใจแน่นอน อร่อยมากอะเข้มข้นมากเลย อืม จะบอกว่าที่นี่นะคะ เมนูของเขาเนี่ยอร่อยทุกเมนูจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆแบบไม่ได้โม้เลยอะอยากให้มาลองชิมกันนะคะ ตอนนี้ขอไปกินต่อก่อนแล้วกันค่ะ ไม่ไหวแล้ว โอ้โห วันนี้นะคะมาที่นี่เหมือนได้มาเที่ยวสองที่เลย ทั้งร้านตำแหลกแล้วก็บ้านนอกคอกนาด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือได้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าในใจกลางกรุงอ่ะมันจะมีบรรยากาศแบบนี้ให้เราได้มาสัมผัสกันจริงๆด้วยนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยมาเนี่ยอยากมาแล้วแหละ ให้พี่ๆย้ำกันอีกทีนึงดีกว่าว่า ร้านไหนเปิดปิดกี่โมงยังไงบ้างคะ
คาเฟ่เลยแต่เช้า
คาเฟ่ก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะคาเฟ่ก็จะบริการในส่วนของอาหารเช้านะคะกับเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ปิดสองทุ่มค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อาแปด
ค่ะ
ก็
โมงเช้าถึงสองทุ่ม
ใช่แล้วก็ในส่วนของโซนร้านอาหารเราก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่สิบโมงค่ะไปจนถึงสามทุ่ม
ค่ะ อา
ค่ะ
ร้านอาหารจะเปิดช้ากว่านิดหนึ่งแต่ก็จะปิดช้ากว่า
ใช่ปิดช้ากว่า
ใช
ด้วย
่
ใช่ค่ะ
อืมแล้วแบบนี้มีช่องทางที่ให้เราได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็
ไหม
เฟซบุ๊กนะคะตำแหลกบ้านนอก ไอ จี ตำแหลกบ้านนอกนะคะแล้วก็ทาง TikTok ตำแหลกบ้านนอกค่ะพิมพ์คำว่าตำแหลกบ้านนอกได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เข้าไปดูกันได้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้แล้วก็มาชิมเมนูต่างๆที่อร่อยทุกเมนูเนี่ยบอกเลยนะอร่อยจริงๆอร่อยทุกเมนูมากๆต้องมาให้ได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ๆสองคนมากๆเลยค่ะขอบคุณด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คะ
ขอบคุณน้องแพรด้วยค่ะ
ยินดีค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมากินอาหารอีสานอร่อยๆแถมยังมีคาเฟ่บรรยากาศดีๆให้เราได้มาถ่ายรูปกันรวมไปถึงมีบรรยากาศของแปลงผักแบบนี้นะคะต้องมาที่นี่ให้ได้เลยค่ะตำแหลกบ้านนอกนั่นเองถ้าเกิดว่าเป็นคนกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลเลยเพราะว่าอยู่เส้นถนนรามคำแหงนะคะและสำหรับใครที่ชมรายการของเราไม่ทันตั้งแต่ต้นก็ไม่เป็นไรค่ะไปชมย้อนหลังกันได้นะคะที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางไปกดไลค์กดแชร์ให้เรากันด้วยนะคะส่วนครั้งต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกต้องคอยติดตามด้วยค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะวันนี้พาไปก่อนแล้วค่ะ
The Destination.